สาวใหญ่ค่ะสูญเงินนะคะกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะคะ หลังจากการหลงเชื่อมิจฉาชีพก็เตือนพี่น้องประชาชนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะได้รับการร้องเรียนจากนางวีนาอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบสองทับสาม นะคะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ผู้สื่อข่าวไปนะคะ พี่คนนี้ก็อยู่ในอาการเศร้าสร้อยค่ะ และเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าตนเองเนี่ยสูญเงินไปกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทภายในพริบตาหลังจากที่หลงเชื่อแก๊งมิจฉาชีพที่โทรมาแล้วก็แอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นกรมบัญชีกลางที่ได้ทำเรื่องรับเงินบำเหน็จตกทอดจากสามี นั่นก็คือนายสมเกียรตินะคะอายุ หกสิบหก ปีที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยอ้างค่ะว่ามีเอกสารที่ส่งไปให้กรอกข้อมูลนั้นถูกตีกลับมาเหยื่อก็หลงกลนะคะ เพราะว่าคืนวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปติดต่อเรื่องเอกสารที่กรมบัญชีกลางพอดี จึงทำตามที่แก๊งมิจฉาชีพเขาบอกมาไม่เกิน ห้า นาทีคุณผู้ชม เงินก้อนสุดท้ายของชีวิตหายวับไปกับตาเลยค่ะ
โอ้โห ต้องระวังกันไว้เลยนะครับ เขาก็เล่าว่าเมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ตนเนี่ยก็ต้องสูญเสียคุณแม่ไป ตนจึงลาออกจากงานครับ เพื่อมาดูแลสามีวัยเกษียณ ที่ประสบอุบัติเหตุติดเตียงจนสามีของตนเองได้เสียชีวิตไปเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เงินเก็บก้อนสุดท้ายของตนและสามีที่ทิ้งไว้ให้ ถูกแยกเก็บไว้สามบัญชีครับในชื่อของตน และเมื่อไม่นานมานี้ตนได้ไปทำเรื่องกับหน่วยงานต้นสังกัดของสามี คือสำนักชลประทานที่สาม เพื่อทำเรื่องเงินประกันของสามีที่เสียชีวิต เงินบำเหน็จตกทอด เงินฌาปนกิจ และเงินทุนเรือนหุ้น ตนมีกำหนดเดินทางเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ เพื่อไปติดต่อเรื่องเอกสารที่กรมบัญชีกลางในวันพรุ่งนี้ครับ
คุณ